ข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่าจงหาร้อยละของธาตุ คลอรีนนะครับในสารประกอบ เอช ซี แอล โอ สี่ นะครับจำนวนสิบกรัมนะครับมวลอะตอมของ เอช หนึ่ง ซี แอล สามสิบห้าจุดห้า โอ เท่ากับสิบหกนะครับทีนี้เวลาเราจะหาเนี่ยนะครับตัว ร้อยละนะครับ ร้อยละ ของธาตุ ของธาตุ ซี แอล คลอรีนนะครับจะจะเท่ากับนะครับมวล ของธาตุนะครับ หารด้วยนะครับมวล มวล โมเลกุล นะครับหารด้วยมวลโมเลกุลนะครับในที่นี้มวลโมเลกุลตรงนี้ก็คือ เอช ซี แอล โอ สี่ นั่นเองนะครับพอเราหารกันเสร็จแล้วก็มาคูณด้วยหนึ่งร้อยแค่นี้เองนะครับก็จะได้คำตอบแล้วมวลโมเลกุลของธาตุในข้อนี้คือธาตุอะไร อ่าในที่นี้ก็คือธาตุคลอรีนนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ใจดีบอกมาว่าคลอรีนคือ สามสิบห้า จุดห้า ใช่ไหมครับหารด้วยตัวมวลโมเลกุลนะครับมวลโมเลกุลเราก็ไปคิดไฮโดรเจนคือหนึ่งบวกกับ ซี แอล คือ สามสิบห้า จุดห้า นะครับบวกกับ ออกซิเจนสี่ตัวใช่ไหมออกซิเจนสี่ตัวก็ จะประมาณสี่คูณสิบหกใช่ไหมครับอ่า ก็จะคูณ หนึ่งร้อยนะครับพอคูณกันได้มาปุ๊บเราก็บวกกันตรงนี้เป็นสามสิบหกนะครับ สามสิบหกจุดห้า เนาะ อ่าบวกกับสี่คูณสิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ หนึ่ง สี่ก็หกสิบสี่ใช่ไหมก็จะได้ประมาณ สามสิบหกจุดห้า บวกกับอ่า หกสิบสี่ใช่ไหมครับก็จุดห้าศูนย์ลดหนึ่งโอเคเห็นไหมเห็นแววแล้วก็ได้ หนึ่งร้อยจุดห้า นะครับอ่าด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยจุดห้า คูณหนึ่งร้อยนักเรียนเริ่มเห็นอะไรหรือยังนะครับอ่า นักเรียนบางคนเนี่ยพอมาเจอบรรทัดเนี่ย จะคิดว่าโอ้ตัวเลขแบบอย่างเยอะ นะครับทำไงถึงจะหาออกมาได้เสียเวลาแน่ๆแต่ถ้านักเรียนเห็นไหมอันนี้คือ หนึ่งร้อยจุดห้า เราประมาณเลยครับใช้วิธีประมาณตามที่ครูบอกเลยเราไม่ต้องไปหาแบบจริงๆจังๆครับให้ได้คำตอบที่ถูกต้องครับเราประมาณครับว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันตัดกับหนึ่งร้อยได้ดังนั้นคำตอบเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า จุดกว่าๆนี่แหละนะครับอ่าข้อไหนที่ใกล้เคียงสามสิบห้ามากที่สุดก็มีข้อเดียวเนี่ยคือข้อสาม นะครับดังนั้น เราไม่ต้องหาคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แต่เรา หาค่าคร่าวๆอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยมันก็มีข้อเดียวที่ใกล้เคียง สามสิบห้า ที่สุดแหละ ก็คือข้อสาม สามสิบห้าจุดสาม ถ้านักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขนะครับ กดเครื่องคิดเลขเอาอ่าตรงนี้หารกันให้เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะได้ค่าออกมาก็คือ สามสิบห้าจุดสาม นะครับ ก็จะมีข้อเดียวที่ใกล้เคียงกันที่สุด แต่ถามว่าเราต้องไปหา หนึ่งร้อยจุดห้า ต้องหาจนมันเสร็จไหม ไม่จำเป็นนะครับ เราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถตัดโดยการประมาณตามที่ครูบอกบ่อยๆได้เลยนะครับ นี่คือ การที่เราฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ ไม่มีใครมาบอกเรานะ วิธีพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่เคยทำปุ๊บ เราไปอ่านหนังสือเนี่ย โอ้โห ครูบอกเลย อ่านแบบรู้อะว่ามันทำยังไง แต่มันทำไม่เคยทันนะ เพราะว่าเราขาดตรงนี้ไปนะครับ ในการที่เราจะเดา ช้อยแต่ละข้อนะครับ ถึงเราเดาแต่เรารู้นะว่ามันถูกชัวร์ เช่นข้อนี้เห็นไหม พอเราหามาปุ๊บ บวกกันได้ร้อยจุดห้าครูบอกว่า โอ้ รู้เลยว่ามัน ต้องตัดตัดกันประมาณการกันก็มีข้อเดียวที่เป็นช้อยข้อนี้ เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของการที่เราจะมาฝึกทำข้อสอบกันบ่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่แปดนะครับ บอกว่าเมื่อนำสาร B นะครับ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กรัม จำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เติมน้ำจนได้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ พบว่าความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์นะครับ สาร B มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ ข้อนี้ถามหามวลโมเลกุลนะ ทีนี้ตัวสาร B เนี่ย ในสารละลายก่อนกับหลังเติมน้ำเนี่ยจะมีมวลโมเลกุลจำนวนโมลเนี่ยเท่ากันใช่ไหมอ่าเพราะไม่มีการเพิ่มจำนวนของสาร B นะครับ ดังนั้นสามารถคำนวณหามวลโมเลกุลของสาร B นะครับ จากโมลของสาร B หลังเติมน้ำ คือโมลเนี่ยมันเท่ากันอ่ะ เพราะเราไม่ได้เติมสาร B เพิ่ม แต่สิ่งที่เราเติมคือน้ำใช่ไหมครับ เราจึงจะหาจากตรงนี้ได้ ทีนี้หายังไง เราก็จะได้ว่าโมลนะครับ อ่า เท่ากับนะครับ M V นะครับ คูณ L นะครับ อ่า ทีนี้เรามาแปลงโมลตรงนี้ก่อนนะครับ โมลตรงนี้จะได้ว่ามวลนะครับ อ่า มวลหารด้วย อ่า มวลโมเลกุล โมเลกุล นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเท่ากับ อ่า ความเข้มข้นนะครับ ตรงนี้ที่เติมเข้าไปหรือ M ของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลาร์ใช่ไหมครับ อ่า คูณกับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น ปริมาตรของเราก็คือ โอเค เป็น หนึ่งพัน นะครับ มิลลิลิตรเนาะ หารด้วย ตัว หนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้ นะครับ อ่า โอเค ก็จะได้ฝั่งนี้อ่ามวลเขาบอกมาด้วยนี่คือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กรัมโอเคตรงนี้ก็จะได้ว่า หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับหารด้วยมวล โมเลกุลนะครับตรงนี้ตรงนี้ตัดตัดปุ๊บก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ่าพอย้ายข้างปุ๊บก็จะได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นมวลโม เลกุลนะครับอ่าพอเราหาออกมาปุ๊บ อ่า เราก็ ย้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวครูย้ายให้ดูที่ทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมวล โมเลกุลนะครับครูจะแปลงตรงนี้นะแปลงตรงนี้ก็คือห้าคูณสิบกำลังลบสามโอเคไหม ตรงนี้ย้ายมาหนึ่ง สอง สามเป็นสิบกำลังลบสามนะ หนึ่งจุดแปดหนึ่งนะครับทีนี้ครูจะกลับข้างนะย้ายสิบกำลังลบสามนี้ขึ้นไปก็จะเป็น หนึ่งจุดแปดหนึ่ง หารห้าคูณด้วยสิบกำลังสามนะครับก็จะเป็นมวลโมเลกุลของเรานะครับทีนี้จำเป็นละจำเป็นต้องหารออกมาแล้วนะครับก็จะได้เป็นอ่าหนึ่ง อ่าเดี๋ยวคูคูณเข้าไปให้เสร็จก่อนก็ได้ก็จะได้สิบกำลังสามหรือคูณ หนึ่งพัน ใช่ไหมตรงนี้คูณ หนึ่งพัน ก็เป็น หนึ่ง พันแปดร้อย กับอีกสิบหารห้า ครูคูณให้เสร็จเลยนะโอเคไหมแล้วครูจะไปหารรอบเดียวนะครับเพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนเรื่องการย้าย มวลโมเลกุลนะครับเพื่อไม่ให้เรียนสับสนเรื่องการย้ายตำแหน่งทศนิยมมากเกินไปนะครับ พอเราหารกันออกมานะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หารห้าเดี๋ยวตั้งหารยาวให้ดูเลยอันนี้ก็เป็นอ่าห้าสามเป็นสิบห้านะครับเหลือสามทดหนึ่งห้าหกสามสิบเหลือหนึ่งสิบแปดใช่ไหม อ่าอ่ะ เลขศูนย์ใช่ไหมโอเคหนึ่งพันแปดสิบนะครับตรงนี้ศูนย์แล้วก็ห้าสองเป็นสิบนะครับตรงนี้ก็เลยได้เท่าไหร่สามร้อยหกสิบสองนะครับดังนั้นตรงนี้มวลโมเลกุลของเราก็คือสามร้อยหกสิบสองนั่นเอง มวลโมเลกุล อ่ะก็จะได้สามร้อยหกสิบสองนะครับคำตอบก็คือข้อไหนเอ่ย อ่ะข้อที่ ข้อที่สามนะครับตรงนี้ มาเห็นแบบแบบ อ่ะก็จะตอบข้อสามนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยยากนะก็ฝึกทำบ่อยๆนะครับอ่าแล้วเราก็จะเกิดความเคยชินนะครับอ่าคำตอบมันก็จะออกมาเองนะครับ อ่า จุดที่ครูว่านักเรียนจะสงสัยน่าจะตรงนี้นะ หนึ่งพันหารหนึ่งพันมายังไงนะครับก็คือ หนึ่งพัน เนี่ยนักเรียนเห็นไหมหน่วยมันเป็นมิลลิลิตรนะ อ่าหน่วยมันเป็นมิลลิลิตรครูเลยเอา หนึ่งพัน มาหารนะให้มันเป็นลิตร โอเคนะ ทันนะ คือหน่วยที่ครูจะใช้เนี่ยมันเป็นหน่วยลิตรนะ ตรงนี้คือปริมาตรที่เราจะใช้ครูเลยเอา หนึ่งพัน มาหารนะครับ เพื่อจะแปลงออกเป็นลิตรนะครับ อาจจะทันเนาะ เผื่อมีใครสงสัยว่าทำไมครูเอา หนึ่งพัน มาหาร หนึ่งพัน ครูเพิ่งนึกได้ว่าครูไม่ได้อธิบายตรงส่วนนี้ให้ฟัง นะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้นะครับ หามวลโมเลกุลนะครับ ก็ไม่ยากนะ ตัวเลขถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะเห็นว่า อ่า ตัวเลขแต่ละตัวนะโจทย์ ถ้าเป็นโจทย์ที่ดีนะ เขาออกแบบมาแล้วว่านักเรียนจะต้องคิดไปแบบไหน พอคิดถึงตรงนี้ตัวเลขตรงนี้น่าจะตัดกันได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งการที่เราจะมองเห็น โจทย์เหมือนครูเห็นเนี่ย ก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ พอครูมองโจทย์ครูจะรู้เลย เอ๊ะ ตัวเลขนี้ต้องตัดกับนี่ได้แน่ๆ ตรงนี้ต้องมีที่ตัดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีมันตัดไม่ได้ ครูบางครั้งเนี่ย ครูยอมถอยนะ ครูยอมแบบ อ่า ยอมถอยจากข้อนั้นนะครับ เพราะว่าครูรู้ว่ามันเสียเวลาแน่ๆ ถ้าเราคิดต่อ แล้วครูก็จะเดาเลย ค่าประมาณที่มันควรจะได้ของข้อนี้ ควรจะเป็นข้อไหน นะครับ อ่า ดังนั้นประสบการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็คือจากการทำโจทย์บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกเข้ามานะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนครูให้มี อ่ากำลังใจนะครับในการผลิตคลิป เกี่ยวกับอ่าการติวข้อสอบออกมาให้ดูนะครับอ่าก็ ที่จริงแล้วครูก็ทำไว้อยู่เยอะนะครับอ่าวิดีโอที่รอการเปิดตัวนะครับว่าถ้าได้รับการสนับสนุนนะครับจากการสมัครสมาชิก ครูก็จะพยายามทำออกมาบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คลิปก็จะอยู่ที่ประมาณ สัปดาห์ละครั้งนะครับผม ก็จะเป็นช่วงนี้ครูจะเน้นเกี่ยวกับการทำคลิปเกี่ยวกับการติวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยนะครับผมเกี่ยวกับการเอาข้อสอบมา ในการที่จะมาเฉลยให้ดูนะครับเพราะ คุณครูมีความเชื่อว่าการที่เราจะไปสอบได้เนี่ยนะครับการ ที่เรามานั่งฟังการติวข้อสอบเนี่ยก็สำคัญเนี่ยพอๆกับการที่นั่งเรียนเลย นะครับเพราะว่าการที่จะสอบได้เนี่ยเรามาติวข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เรามีความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ครูก็ตอนนี้ก็ทำมานะครับปล่อยสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับอ่านะครับสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับก็ถ้าใคร สนใจจะบริจาคให้ครูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเลือกบริจาคเพื่อสนับสนุนนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ อ่าสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกแบบทั่วไปนะครับ ก็จะมีอ่าวิดีโอนะครับที่จะดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับอ่ามันก็แล้วก็จะมี stream สดนะครับอ่าถ้าครูอ่าอย่างเช่นครูติว อ่าให้ที่โรงเรียนคุณครูก็จะ stream ออกด้วยนะครับอ่าสำหรับแบบแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็คือจะเป็นวิดีโอแบบยาวๆไม่มีไม่มีอ่าการตัดนะครับอ่าก็จะวิดีโอละชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็อ่ามีสิทธิ์ในการดูวิดีโอได้ก่อนคนอื่นนะครับอ่าแล้วก็มี stream นะครับวิดีโอพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิก แล้วก็จะมีอ่าช่องแชทสดนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะสอบถาม นะครับอ่าข้อสงสัยในบทเรียนต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ อ่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อ่าสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อสนับสนุนคุณครูให้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆออกมา อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป